ยศกับลาภหาไปไม่ได้แหนคงเลือแต่ต้นทุนบุญกุศล เป็นสมบัติติดตัวของปวงชนแม้ร่างต้นคนก็เอาไปเผาไฟ เจ้าเกิดมาเจ้าจะเอาอะไรไปได้เหลา นะครับหรือแต่เอาแต่สุข สนุกชะไหน เจ้าเกิดมาเจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามา แต่ว่าคนที่นี่ตั้งเม็ดที่ไฟปุดงครับจะไม่ไปมือเปล่าครับ ฝากฝีมือไหวปลานี่ถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับตั้งฝีมือไทยพุทธฝีมือไทยมุสลิมมารวมทีเดียวกัน
ครับผม
ครับเริ่มต้นกันมาครูทวมบอกว่าไล่ปีไล่คนเห็นว่าเลยพันเปลือไก่หน่อยตอนนี้ซาราคดีเรื่องไฟมีชีวิตแค่ไม่มีครูทวมอยู่ครับแต่วันนี้จะเป็นคนลั่งกลองครับเราเชิญเป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์
ครับผม
ห้าไม่ได้อีกแล้ว
ครับผม
ความร่วมมือปันนี้
ครับครับ
คุณพวงรัตน์ซ้ำพิมพ์นะครับเปลี่ยนนามสกุลอะไรยังครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อเป็นรัตนาแล้วนะครับหมุกฮิตหนึ่งครับพี่โนครับให้คนที่บ้านสะดุงครับเพราะงานนี้เป็นงานของการมีส่วนรวม คุ้มประพฤกกันมานะครับบอกว่าวันนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะทำดีใช่ไหมครับคุณพงรัตน์ครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะวิพรรัตน์ค่ะวิพรรัตน์ค่ะ
นะครับ วิพรรัตน์นะครับวิพรรัตน์รัตนาพี่น้องท่านผู้ชมครับเป็นอาโซยัยเทวหลานกาวันนี้มีน้ำใจคุ้มประพฤกกันมาทหารกามาด้วยนะครับมากันไล่คุณหานไรกาถ้ามีทหารข้าวไม่ว่าจะต่อติ้นต่อป้าปาหรือแม้แก่ทำควายสำเร็จ
ครับผม
เชื่อมัน
เชื่อมั่น
วางใจ
วางใจครับ
ครับเพราะทุกคนตอนนี้
ผลประโยชน์เต็มที่ครับ
โตดผ้าลงไปแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วอากาศร้อนแต่ใจไม่ร้อน
ไม่ครับก็คือว่ายิงทำไปยิงนุกยิงถ้าว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้ทำ
ครับ ครับ
มีความสุขที่ได้ทำได้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับส่วนรวมโดยที่ว่าไม่มีสิ่งตอบแทนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ครับตรงนี้ก็คือว่าถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยธรรมดาทำงานแต่ว่ามีความสุขว่ามีความสุข
ครับ
ความเหนื่อยมันหายไปโดยที่ว่าความร่วมแรงร่วมใจกันหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นบุคลากรแต่ละฝ่ายแต่ละภาคส่วนมีให้ความร่วมมือกันทุกคนถึงแต่ว่าคนที่ไหนที่ว่าเขาไม่นั่นเขาก็ให้เงินมาสนับสนุน
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ผมให้เงินไม่ได้ผมก็ให้แรงมาทำอะไรแบบนี้มันก็ไล่ฝ่ายช่วยกันนะครับ
อืม ครับสำหรับบางคนเฮินก็ไม่มีแรงก็ไม่มีแต่มีรอยยิ้มครับยิ้มส่งให้มาแต่บนพานทำให้ครูทวมรู้สึกไม่เหนื่อยครับพี่ทำเป็นอีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการอาวุโสเกษียณอายุราชการจากพ่อบ บัญชาการเรือนจำแล้ววันนี้มาช่วยกันบัญชาการแทบแถวขององค์กรท้องถิ่นที่จะให้ขับเคลื่อนเดินไปได้มารวมกิจกรรมนี้ด้วยใจที่รู้สึกปั่นปลื้มมั่งปีตามครับ
ครับผมก็คนที่ทำงานเมืองสีควายนี่นะครับ
ครับ
ต้องมีจิตใจสาธารณะ
อืม
โดยไม่มุ่งหวังผลประโยชน์
ครับ
และก็ตั้งใจที่จะทำมุ่งให้สำเร็จ
ครับ
เพื่อได้กับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้อง
อืม
ตำบลหินตกหรือว่าแถว
ครับ
ภายผู้ดงนี้จะใช้พื้นที่
อืม
ได้มากและก็
ครับ
ที่สำคัญนะครับเด็กลูกหลานของเรานี่
ครับ
จะได้มามีทีและน้ำอาบน้ำเหมือนกับ
อืม ครับ
ย้อนยุคไปแบบสมัยก่อนนะครับ
ครับ
ก็ดีใจที่ว่าได้มารวมในกิจการตรงนี้
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็ถือว่าเพื่อให้งานนี้บรรลุสำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับงานบรรลุคนสำราญงานกะสำเร็จนะครับสำราญใจอยู่ในนามท่านผู้ชมครับถ้ามาเหนื่อยไม้ว่างไม้ไผ่แต่ละลำอีหลากลงมาได้ไม่รู้กี่ลายกี่พันบงนะครับนี่ชาวบ้านเขาบริจาคกันมาเชือกนี่ครับถ้าเราโตในว่างนี่คงจะหลากไปถึงซาหลากลางได้แล้วครับแต่มามัดไม้ให้มันอยู่ในแนวในแถวเดียวกันนี่คือการจัดระเบียบไม้ไผ่ ให้ทรงพลัง แล้วก็สร้างขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่เรียกว่าจิตอาสาครับไม่ต้องอาศัยงบประมาณจากกรมหรือกระทรวงไหนนี่คือบูรณาการวันนี้น้องไข่หนุ่ยเห็นชัดว่าการทำฝ้ายเนี่ยครับมันได้มากกว่าน้ำครับมันได้มิติทางสังคมครับเห็นพ่อแม่พี่น้องผู้นำไทยพุทธมุสลิมยิ้มมีความสุขกัน ปักใต้นครศรีธรรมราชได้สร้างบทเรียนรู้ว่าฝ้ายครับมันทำให้คนรักกันยาวนาน ประการต่อไปนะครับมันยังให้คุณค่าด้านวัฒนธรรมเป็นกิจกรรมที่ทั้งดีทั้งงามและก็เติมความสุขได้ ไม่ว่าราคายางอีลด นะครับปั๊มก็ไม่ก่ออีแป้งเท่าใดแต่วันนี้คนเขาก็มีความสุขกันที่ฝ้าย
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ
เนี่ยฝ้ายมัน ครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็มีการที่เริ่มก็คือการตั้งฝ้ายนี่เพื่อการไฟแรง
ครับ
คือชาวบ้านเดือดร้อนเลยว่าการน้ำที่ว่าการน้ำดื่มน้ำชายน้ำการเกษตรไม่มี
อืม ครับ ครับ
ก็ชาวบ้านพึ่งตัวเองร่วมกันคิดว่าทำฝ้ายตัวนี้
ครับ
กับเพื่อให้มีน้ำใช้และก็น้ำทางการเกษตรเพื่อการสมบูรณ์นี่คือแก้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านเราครับผม
อืม ครับ ครับ ครับนี่คือเสียงจากชาวบ้าน 100% นะครับคุณวิพลรัตน์รัตนานะครับไปกันไล่ไฟไม่ใช่เท้าแต่ไฟปูดงนะครับวิพลรัตน์อยากจะบอกตรงๆติดใจอะไรในตัวไฟครับ
ค่ะก็อยากจะให้ในชุมชนเนี่ยให้น้องๆที่อยู่ในความดูแลเนี่ยได้มีจิตสาธารณะ
ครับ
ได้มาทำงานชดเชยกับให้กับสังคมบ้าง
ครับ
นะคะที่ไปเนี่ยก็มีหลายฝ่ายเช่นที่ฝ่ายคีรีวงศ์นะคะแล้วก็ฝ่ายวายาน
อืม
แล้วก็ฝ่ายหนอบเตียนนะคะ
ครับ
รวมทั้งฝ่ายพุทธงนี้ก็สี่ฝ่ายแล้วค่ะที่นำน้องๆเนี่ยมาช่วยในการทำฝ่ายตรงนี้ค่ะ
ครับการฝึกให้หนูๆหรือน้องๆได้รู้คุณค่าชีวิต ชีวิตจะต้องเรียนรู้แต่กลางตำราเรียนไม่ได้ครับแต่ตำราการสร้างฝ้ายที่มีชีวิตมันได้ซ่อนจิตใจและจิตวิญญาณแทรกซึมเข้าไปสู่อนุชนที่เราเรียกกันว่านู่ถ้าไม่อบถ้าไม่รมถ้าไม่สั่งสอนครับจะปวนเมืองแน่นอนแต่วันนี้ถ้านู่ที่ได้รับการอบรมเช่นนี้แล้วเราจะถือว่าจะเป็นนู่สร้างชาติเหมือนกับนู่ช่วยราชสีห์เลยครับท่านผู้ชมครับนู่นั้นเป็นสัญลักษณ์ของปีชวดใน12นักษัตรนามนั้นคือปีมะโรงนะครับส่วนแผดแป้นไทยหลังจากเราปลูกสมุนไพรกันที่บริเวณก่อไฟนะครับหรือว่าบริเวณหูช้างแล้วนะครับเราจะได้พบกับภูมิปัญญาแผดแป้นไทยซึ่งเป็นปีมาเซ้งกันต่อไปการจราจรเดินทางมาที่นี่เดินทางกันมาโดยปีมากับการขนส่งที่เขาเรียกกันว่าแรงมาวันนี้ไม่มาจ่ายแล้วแต่วันนี้ก็มีทหารมาครับ <laughs> ยกกันมาเป็นกองทัพมาช่วยเอาใส่ยัดไส้โซบกันเหตุไรนะครับท่านผู้พันพันโทนพดลแทนคำจึงแทนคำขอบคุณจากทหารมาเป็นพลังงานในวันนี้เราไปพบกับท่านกันเลยครับ
ครับเนื่องจาก ในการ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายของ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับที่ได้มอบนโยบายให้กับหน่วยทหารทุกหน่วย นะครับที่ ให้มีความสำคัญในเรื่องของการเข้าช่วยเหลือประชาชน นะครับในทุกๆเรื่องนะครับในที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ความเดือดร้อนทางด้านอุทกภัยวาตภัย นะครับแล้วก็ในเรื่องของการช่วยการส่งเสริมในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับผมเมื่อทราบข่าวของการสร้างฝายมีชีวิตตรงนี้ครับก็เลย จัดกำลังพลเข้ามาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเพื่อจะได้ ร่วมกันสร้างฝายในการเรื่องของอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ชาวบ้านนะครับมีน้ำใช้นะครับตลอดทั้งปีนะครับ ทุกวันนะครับ วันละ30 นาย นะครับเป็นการในการเตรียมงานในแต่ละวันนะครับในวันที่ ชาวบ้านที่จะต้องการทำงานใหญ่ก็เราก็จะจัดกำลัง ตามที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับมาเพื่อให้ ฝ่ายเนี่ยเสร็จได้ไวมากที่สุดครับจะอยู่จนจบภารกิจครับแล้วก็ได้เรียนทาง ชาวบ้านแล้วว่าถ้ามีการสร้างฝ่ายที่ไหนทางกองพันก็จะไปทุกที่ครับ
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย